สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ พบกับครูนาเช่นเคยกับรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้นะคะเราจะทบทวนในเรื่องของการหาผลบวกโดยการวาดรูป ก่อนที่เราจะเข้าสู่ในเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ครูมีวิดีโอการหาผลบวกไม่เกิน 10 มาให้นักเรียนด้วยนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะไปดูหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลย
สวัสดีครับ มาพบกับน้องอัลฟาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาบวกเลขจำนวนไม่เกิน10ครับ เริ่มกันเลยนะครับ ข้อเลขจับเวลา ตอบ5ข้อต่อไป จับเวลา ตอบ6ข้อต่อไป จับเวลา ตอบ3ข้อต่อไป จับเวลา ตอบ5ข้อต่อไป จับเวลา ตอบ8
ต่อไปนะคะ เรามาเรียนเรื่องการหาผลบวกโดยการวาดรูปกันนะคะ โจทย์มีอยู่ว่ามีเสื้ออยู่ 5 ตัว แม่ซื้อเพิ่มให้อีก 4 ตัว นักเรียนคิดว่ามีเสื้อทั้งหมดกี่ตัวคะ งั้นเรามาวาดรูปกันนะคะ มีเสื้ออยู่ 5 ตัว วาดรูปเสื้อ 5 ตัวนะคะ 1 2 3 4 5 แม่ซื้อเพิ่มให้อีก 4 ตัว วาดเพิ่มอีก 4 ตัวนะคะนักเรียน 1 2 3 4 ทีนี้นักเรียนรู้หรือยังคะว่ามีเสื้อทั้งหมดกี่ตัว งั้นเรามานับพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ใช่แล้วค่ะนักเรียน มีเสื้อทั้งหมด 9 ตัวนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะเราสามารถเขียนได้ว่า 5 รวมกับ 4 เท่ากับ 9 หรือเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่า 5 บวก 4 เท่ากับ 9 นั่นเองค่ะนักเรียน สรุปได้ว่ามีเสื้อทั้งหมด 9 ตัว 9 นะคะ เป็นผลบวกของ 5 กับ 4 นั่นเอง ต่อไปนะคะ โจทย์มีอยู่ว่ามีหมวกอยู่ 2 ใบ แม่ซื้อเพิ่มให้อีก 6 ใบ นักเรียนคิดว่ามีหมวกทั้งหมดกี่ใบคะ งั้นเรามาวาดรูปกันนะคะ มีหมวกอยู่ 2 ใบ วาดรูป 2 ใบคะ 1 2 แม่ซื้อเพิ่มให้อีก 6 ใบ เราวาดรูป 6 ใบนะคะ หมวก 6 ใบ 1 2 3 4 5 6 ทีนี้นักเรียนรู้หรือยังคะว่ามีหมวกทั้งหมดกี่ใบ งั้นเรามานับพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เราสามารถเขียนได้ว่า 2 รวมกับ 6 เท่ากับ 8 หรือเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่า 2 บวก 6 เท่ากับ 8 สรุปได้ว่ามีหมวกทั้งหมด 8 ใบนั่นเองค่ะ 8 นะคะ เป็นผลบวกของ 2 กับ 6 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ โจทย์มีอยู่ว่ามีกางเกงอยู่ 4 ตัว แม่ซื้อเพิ่มให้อีก 3 ตัว นักเรียนคิดว่ามีกางเกงทั้งหมดกี่ตัวคะ งั้นเรามาหาคำตอบโดยการวาดรูปกันนะคะ วาดรูปกางเกง4ตัว 1 2 3 4 แม่ซื้อเพิ่มให้อีก3ตัว วาดรูปกางเกงอีก3ตัว 1 2 3 ทีนี้นักเรียนรู้หรือยังคะว่ามีกางเกงทั้งหมดกี่ตัว งั้นเรามานับพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ใช่แล้วค่ะนักเรียน มีกางเกงทั้งหมด7ตัวนั่นเองค่ะ ไหนนักเรียนคนไหนตอบ7ตัวบ้างคะเมื่อกี้ เก่งมากๆเลย ดังนั้นนะคะเราสามารถเขียนได้ว่า4รวมกับ3เท่ากับ7หรือเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่า4บวก3เท่ากับ7สรุปได้ว่ามีกางเกงทั้งหมด7ตัวนั่นเองค่ะนักเรียน7เป็นผลบวกของ4กับ3นักเรียนเข้าใจหรือยังคะ งั้นเรามาทบทวน สิ่งที่เราเรียนอีกหนึ่งรอบนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะไปทบทวนหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปทบทวนกันเลย โจทย์มีอยู่ว่ามีหมวกอยู่2ใบ แม่ซื้อเพิ่มให้อีก6ใบ นักเรียนคิดว่ามีหมวกทั้งหมดกี่ใบคะ งั้นเรามาวาดรูปกันนะคะ มีหมวกอยู่2ใบ วาดรูป2ใบคะ1 2แม่ซื้อเพิ่มให้อีก6ใบ เราวาดรูป6ใบนะคะ หมวกใบ 1 2 3 4 5 6 ทีนี้นักเรียนรู้หรือยังคะว่ามีหมวกทั้งหมดกี่ใบ งั้นเรามานับพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เราสามารถเขียนได้ว่า2รวมกับ6เท่ากับ8หรือเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่า 2 บวก 6 เท่ากับ 8 สรุปได้ว่ามีหมวกทั้งหมด 8 ใบนั่นเองค่ะ 8 นะคะ เป็นผลบวกของ 2 กับ 6 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ โจทย์มีอยู่ว่ามีกางเกงอยู่ 4 ตัว แม่ซื้อเพิ่มให้อีก 3 ตัว นักเรียนคิดว่ามีกางเกงทั้งหมดกี่ตัวคะ งั้นเรามาหาคำตอบโดยการวาดรูปกันนะคะ วาดรูปกางเกง4ตัว 1 2 3 4 แม่ซื้อเพิ่มให้อีก 3 ตัว เราก็ต้องวาดรูปเพิ่มอีก 3 ตัวนะคะ วาดกางเกงอีก 3 ตัว 1 2 3 ทีนี้นักเรียนรู้หรือยังคะว่ามีกางเกงทั้งหมดกี่ตัว เก็บคำตอบไว้ในใจกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่านักเรียนเนี่ยตอบถูกไหม เรามานับพร้อมๆกัน 1 2 3 4 5 6 7 ใช่แล้วค่ะนักเรียน มีกางเกงทั้งหมด 7 ตัว ไหนนักเรียนคนไหนตอบถูกบ้างคะ ปรบมือให้กับตนเองหน่อยค่ะ เก่งมากๆค่ะนักเรียน ดังนั้นนะคะ เราสามารถเขียนได้ว่า 4 รวมกับ 3 เท่ากับ 7 หรือเรานะคะสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 4 บวก 3 เท่ากับ 7 สรุปได้ว่ามีกางเกงทั้งหมด 7 ตัวนั่นเองค่ะนักเรียน 7 เป็นผลบวกของ 4 กับ 3 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ โจทย์มีอยู่ว่ามีเสื้ออยู่ 5 ตัว แม่ซื้อเพิ่มให้อีก 4 ตัว นักเรียนคิดว่ามีเสื้อทั้งหมดกี่ตัวคะ ติ๊กต๊อก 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 กี่ตัวคะ งั้นเรามาหาคำตอบโดยการวาดรูปกันนะคะ เราจะวาดรูปเสื้อ 5 ตัวก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 จากนั้นนะคะเราจะวาดรูปเสื้อที่แม่ซื้อเพิ่มให้อีก 4 ตัวนะคะ 1 2 3 4 ทีนี้นักเรียนรู้หรือยังคะว่ามีเสื้อทั้งหมดกี่ตัว ถ้านักเรียนรู้แล้วนะคะ อย่าเพิ่งบอกครูนะคะ เรามานับหาคำตอบก่อนนะคะว่าที่นักเรียนตอบเนี่ยถูกไหม งั้นเรามานับพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 5 6 7 8 9ใช่แล้วค่ะนักเรียนคำตอบที่ถูกก็คือ9ตัวนั่นเองค่ะไหนนักเรียนคนไหนตอบ9บ้างคะ เยี่ยมจริงๆเลยนักเรียนนะคะเราสามารถเขียนได้ว่า5รวมกับ4เท่ากับ9หรือเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า5บวก4เท่ากับ9เราสรุปได้ว่ามีเสื้อทั้งหมด9ตัวนั่นเองค่ะนักเรียน9นะคะเป็นผลบวกของ5กับ4นั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ การเรียนการสอนในวันนี้นะคะก็คือเรื่องอะไรคะที่เราเรียนในวันนี้ การหาผล บวกโดยการวาดรูปนั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย